เข้าไหม
ไม่เข้าให้รู้ไป
เข้าไหม เข้าไหมยิงเลยปั๊บโอ้เข้าด้วย ยิงเสียบไหม เข้าไหม ไปแล้วยิงเลยปั๊บ ไม่เข้านะไม่เข้า ต่อไป ยิงนะภูริจริงๆภูริครูบอกให้นะ ถ้ายิงแรงๆผอ.จะรับไม่ได้ เข้าไหม
ก็ดูตรงนี้มันเปลืองแบต
เข้าไหม เข้าไหมยิงเลย รอก่อนรอก่อนยิงเลยปั๊บโอ้ เข้าไหม เข้าไหม เข้าไหมเข้าไหม ไม่ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะรอผอ.หายใจก่อนเดี๋ยวยิงแรงผอ.กระเด็นเข้าโกอีก เข้าไหม เข้าไหม ยิงปุ๊บ
อ๋อ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เตรียมตังค์เตรียมตังค์ เตรียมตังค์
ไม่ต้องเตรียมตัวเตรียมตังค์ครับ
เข้าไหม เข้าไหม
เขาหน้าเด็กครับ
เข้าเลยปั๊บ ถ้าคิดว่าวันนี้นะออกแค้นอะไรนะยิงเต็มที่เลย
รัก
เข้าไหม
พ่อไปแล้วนะ
อันนี้เปลี่ยนประตูมาใหม่นะ ถ้ายิงโดนหน้าปุ๊บ รับ 1,000 เลย เข้าไหม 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 ยิงแรงๆยิง เข้าไหม เข้าไหม ถ้าครูเอ็มยิงโดนครูคนไหนครูเอ็มต้องรับเลี้ยงนะ
เจ้าเงาะเจ้าเงาะ
เข้าไหม ถ้าครูต้นรับลูกบอลนี่ครูต้นต้องกระเด็นเข้าประตูไปเลยนะครับลูกนี้ ยิง ปุ๊บโอ้ เข้าไหม เข้าไหม เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบาๆก็ได้นะ ไม่
โอกาสนี้ มอบ
นักเรียน
ยังไม่มอบ
พี่เขียว
ชาย
ประสบความสำเร็จ
มองกล้องหน่อยนักข่าวมาทำข่าว
นะคะในแต่ละกีฬาทุกประเภท
ถ่ายเยอะถ่ายเยอะ
ตอนนี้ มองเห็นสีต่างๆมีความพร้อมสูงมากนะคะ
คนว่าง
เราจะช่วยกัน ทำให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและ ไม่ ช่วยกันไม่ให้ใครเหน็ดเหนื่อยมากนักนะคะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูง ทั้งหมด แถว ตรง ต่อไป เป็นการรายงานผลการแข่งขัน ได้แก่ รางวัลกองเชียร์ได้แก่
ใครจะได้ ผู้ใดจะเป็นคนได้ผู้ใด
สี
สีแดงครับ สีแดงเล่นเต็มร้อย
สีแดงขึ้นรับรางวัลถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติ จากท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านร้อยตรีรุ่งเลี้ยงเชื้อ ลงมารับด้วยนะคะเป็นเกียรติประวัติกับสีของท่านค่ะ ยืนทางนี้ค่ะลูกเดี๋ยวมายืนทางนี้นะ
นี่คือธงหน้าสีแล้วก็รับรางวัล
ลูกสาวขยับมายืนทางนี้ลูก
นะครับฟาร์เมอร์
ถ้วย มานี้ค่ะลูก มีถ้วยมายืนนี้ลูกยาว ต่อไป ขบวนพาเหรดที่เป็นเลิศ ได้แก่สี สีน้ำเงิน
ไม่ได้ก็ให้รู้ไป ข่าวดังครับข่าวดัง ดังระดับโลกนะครับ
ศักยภาพสี ถ้วยกีฬารวม ได้แก่ สี ถ้วยกีฬารวม มากที่สุด
ก็คือ สี อะไรครับ
สี เขียวค่ะ
เย้ เขียวอยู่ไหน
ธงอยู่ไหนลูกธง เป็นความภาคภูมิใจของสีของเรา
ก็จะเติมไปแล้วไปได้เต็มที่แล้วนะ
และ ถ้วยความดีสากล สะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลา มีสมาธิ พร้อมเงิน 1,000 บาทได้แก่สี
ได้ทุกสี ได้ครบทุกสี เยี่ยมได้ทุกสีได้เงินด้วย เงิน 1,000 บาท หน้าตามีความสุขมากมาได้รับเงิน มีความสุข
ต่อไปเป็นการมอบถ้วยรางวัลให้กับ รางวัลกีฬาแต่ละประเภทขอเรียนเชิญ ท่านมอบรางวัลที่1 2 3เลยนะคะ
พี่นี่เมื่อยมาก
ฟุตบอลฟุตซอลชายประถมชนะเลิศ สีเขียวค่ะ
เย
รอ้งชนะเลิศ ที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งสีน้ำเงิน และรองชนะเลิศอันดับที่สองสีชมพูค่ะ มอบทีเดียวเลยนะคะที่1 2 3ที่สองที่ผอ.เสกสรรค่ะ ที่สามที่ท่านรองสมศิริค่ะ ต่อไป ฟุตซอลชายมัธยม ชนะเลิศสีน้ำเงิน ที่สองสีชมพู และที่สามสีแดงค่ะ
ดีได้ครบทุกสีแต่ว่าจะได้สีนี้หรือเปล่า
วิ่งมาเลยนะคะนักกีฬาวิ่ง มาเลยค่ะ
เขียวกับแดงผัดกันเอา
ท่านประธานลุ่งที่หนึ่ง ท่านผอ.เสกสรรที่สองและท่านบุญธรรมที่สามนะคะ สีน้ำเงินชนะเลิศ รีบเลยนะคะสีของตัวเองรีบเลยนะคะ
โอ้โหให้เด็กมารับยอด
ให้ทันนะลูกให้ทันต่อไปแชร์บอลหญิงระดับประถม
ร้อน
ชนะเลิศ สีชมพูค่ะ ที่สอง สีแดงค่ะ ที่สามสีเขียวค่ะ ต่อไป รางวัลแชร์บอลหญิง มัธยม ที่หนึ่งร่วมคือเสมอนะคะคือสีแดงและสีเขียวค่ะรับรางวัลที่หนึ่งพร้อมกันค่ะ รางวัลที่สามได้แก่สีน้ำเงินค่ะ
วิดีโอยิ้มหน่อย
ต่อไป เป็นการประกาศรางวัลชักเกยอร์ป.1 ถึงป.3 มีถ้วยรางวัลชนะเลิศแค่ใบเดียวนะคะ ได้แก่ สีแดงค่ะ รางวัลชักเกยอร์ป.4 ถึงป.6 ทองอยู่ไหนคะทอง ชักเกยอร์ป
ไอ้โฟมน้องแกเปล่าโฟม
.4 ถึงป .6 ได้แก่สีน้ำเงินค่ะ
น้องเปล่าน่ะ
สีน้ำเงินรีบออกมาเลยนะคะ และชักเกยอร์ม.1 ถึงม.3 ได้แก่ สีเขียวค่ะ
เย้
รางวัลอันทรงเกียรตินะคะ ทุกๆสีก็ได้รับกันทั่วถึงนะคะโอกาสนี้ ขอมอบรางวัลไฮไลท์ ให้กับ บุคลากรของโรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาด ร่วมแข่งขันกีฬาฟุตบอลด้วยความรักความสามัคคี ชนะเลิศ
คุณครู
คือ คุณครูทีมหญิงค่ะ รับรางวัลจากท่าน
เอ๊ปรบมือไม่ได้
ค่ะ
โชว์ขึ้นสูงๆหน่อยครูโชว์ขึ้นสูงๆหน่อย
เอาแบ่งกันเนอะพิธีกรก็ผู้หญิงนะ ทั้งหมดแถวตรงจัดแถว
มาอยู่เลยนะ
ท่านร้อยตรีรุ่งเลี้ยงเชื้อนะคะ ได้กรุณากล่าวโอวาทให้กับนักกีฬาลูกฟ้าขาวทุกคน และกล่าวปิด งานกีฬาสีปีพุทธศักราช 2562 ปีการศึกษา 2561 ณ บัดนี้ค่ะ
แป๊บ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 
ก่อนอื่นต้องขอขอบใจนะแต่ที่เราได้แข่งขันกันนี้เราจะได้รู้ว่า แพ้ชนะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร บางคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงก็ต้องแพ้ไป คนไหนที่แข็งแรงกว่าก็ต้องชนะไปนะเป็นธรรมชาติถ้าใครอยากจะชนะก็ต้องออกกำลังกาย มันได้กับตัวเราเองนะ วันนี้เรามาแข่งร่วมกับพวกท่าน ท่านประธานเองก็รู้สึกว่าเหนื่อยเร็วแต่หายช้าธรรมดาคนแก่10 ปีแล้วไม่เคยวิ่งเพิ่งมาวิ่งวันนี้ เกือบตายเลย เข้าไปนั่งสามรูไม่พอหายใจเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบใจนักเรียนทุกท่าน ผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูคณะอาจารย์ และนักการภารโรงทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนในวันนี้ และต้องขอขอบใจนักเรียนทุกท่าน ตั้งแต่ม.อนุบาลจนถึงม.ปลายเลยขอให้ความร่วมมือพวกเราไปอย่างดีเลย ธรรมดาถ้าเป็นท่านประธานมาอยู่วันนี้เป็นลมแล้ว แต่นักเรียนอยู่ได้ทั้งวัน นะ วันนี้เราได้หลายๆอย่างเราก็จดจำเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆถ้าไม่มีคณะกรรมการไม่มีครู ไม่มีพวกเขาเหล่านี้เราจะไม่ได้แสดงออกเลย นะไม่ว่าชักเยอะไม่ว่าวิ่งไม่ว่าอะไรสารพัดเขาคิดค้นมาให้พวกเราวันนี้ จดจำเอาไว้แต่สิ่งที่ดีๆเมื่อจากโรงเรียนเราไปแล้วไปอยู่อต.บ้าง อน.บ้างก็หวนคิดกลับมาดูว่า ตอนที่เราอยู่ในวันท้ายนั้นเราได้ทำอะไรไปบ้างเมื่อไปอยู่กับเขาแล้ว เราเหมือนเด็กใหม่เราจะทำตัวอย่างไรนะฝากไว้คิดถึงโรงเรียนแล้วเราจะไปได้ กีฬาเราก็ไม่เคยแพ้ใคร ความอดทนเราก็ไม่เคยแพ้ใคร วันนี้จะร้อนจะหิว จะเหนื่อยทนได้ เพราะนั้นออกจากโรงเรียนไปแล้วฝากไว้ว่าทนได้ทุกอย่างนี่คือเทศบาลวัดท้ายตลาดวันนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ในฐานะที่เป็นประธานสถานศึกษาวันนี้ขอบใจนักเรียนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอปิดการแข่งขันกีฬาณบัดนี้